ดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลขายที่ดินนะคะ ก็จะพามาเยี่ยมชมที่ดินสุดพรีเมียมของเรานะคะ สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตตำบลวังน้อยอำเภอวังน้อยนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเปิ้ลจะขอบอกนะคะ ตรงนี้คือถนนเมนหลักค่ะ ถนนเมนหลักของเรานะคะ ถนนคอนกรีตกว้าง 12 เมตรนะคะ แล้วก็ตรงไปยังคลับเฮาส์ของเรานะคะ 300 เมตรนะคะเนี่ยค่ะตรงไปยังคลับเฮาส์ของเรา 300 เมตรนะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมแปลงพรีเมียมของเรานะคะเนี่ยค่ะอยู่ติดถนนคอนกรีตกว้าง 12 เมตรเลยนะคะ แปลงพรีเมียมแปลงนี้นะคะ แปลงที่ 32 กับ 33 นะคะ 902 ตารางวานะคะ เราขายกันที่ตารางวาละ 22,000 บาทนะคะสำหรับแปลงนี้สวยมากๆเปิ้ลจะขอบอกว่าถ้าท่านเข้ามาสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านพักตากอากาศ หรือท่านจะสร้างคฤหาสน์เวอร์วังอลังการเนี้ยค่ะ ท่านสามารถสร้างได้เลยค่ะ เพราะว่าดินเราถมไว้แน่นปึกแน่นปึกนะคะ ไม่ต้องมีการมาปรับถมดินอีกนะคะเนี่ยค่ะ902 ตารางวานะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะเปิ้ลขอบอกให้นะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ ตรงสนามกอล์ฟนะคะ ท่านเข้ามานะ แค่เปิ้ลเข้ามาแล้วค่ะเราจะรับรู้ได้ถึงบรรยากาศของความสงบค่ะ ความร่มรื่นค่ะ ความเป็นส่วนตัวค่ะ คือไม่มีความวุ่นวายเหมือนกรุงเทพอะค่ะเนาะมันเหมือนอยู่คนละโลกกับกรุงเทพเลยนะกรุงเทพนี่มีแต่ความวุ่นวายฝุ่นควันเยอะเชื้อโรคเยอะ พอเข้ามาที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะ เงียบสงบบรรยากาศดีอากาศดีโอโซนดีนะคะ มีแต่ความเขียวขจีนะคะ เห็นไหมคะ ข้างหลังเนี่ยค่ะเปิ้ลจะขอบอกว่าแปลงเนี้ยค่ะ ด้านหลังติด lake ค่ะ ติด lake ท่านคิดดูสิคะว่าถ้าท่านอะ มาสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านพักผ่อนหย่อนใจบ้านพักตากอากาศนะคะหรือท่านจะสร้างคฤหาสน์ของท่านนะคะเวอร์วังขนาดไหนก็ได้ค่ะ แล้วด้านหลังอะค่ะติด lake นะคะ มีแม่น้ำนะคะ มีแม่น้ำอยู่ด้านหลัง แถมอย่างนั้นไม่พอนะคะ ก็ยังมีกรีนกอล์ฟสีเขียวขจี ซึ่งมองไปแล้วก็จะมีแต่ความสบายตานะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าท่านไม่มีบ้านอยู่ที่นี่เนาะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็มองเห็นวิวสนามกอล์ฟวิวกรีนกอล์ฟเห็นแต่ความเขียวขจีนะคะ แล้วก็ไปตีกอล์ฟนะคะ แล้วก็กลับมายังบ้านพัก โห จะมีความสุขขนาดไหนนะคะ นี่เปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่หน้าแปลงที่ดิน 3233 นะคะ 902 ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้ค่ะ แล้วที่นี่นะคะ สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะ เปิ้ลจะขอบอกนะคะว่ามาตรฐานการรักษาความปลอดภัยเขาสูงมากค่ะ เมื่อกี้เปิ้ลเข้ามานะคะ โอ้รปภ.ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมค่ะ เขาจะต้องตรวจเขาจะต้องดูทุกอย่างเลยนะคะเปิ้ลจะขอบอกว่าการรักษาความปลอดภัยของเขาอะสูงมากนะคะ แล้วการเดินทางมาที่เนี่ยค่ะ มาทางด่วนก็ได้ค่ะ เดินทางสะดวกมากค่ะ มาจากกรุงเทพแค่ 30 นาทีนะคะเปิ้ลจะบอกให้นะคะ หรือท่านจะมาทางพหลโยธินนะคะกม.ที่ 58 นะคะ หรือท่านจะมาทางคลองระพีพัฒน์ก็ได้นะคะห่างจากนี้แค่ 600 เมตรนะคะ ประมาณคลอง 3 คลอง 4 นะคะ เนี่ยเปิ้ลมาให้ท่านดู ถ้าท่านมีบ้านแล้วท่านมีน้ำอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะคิดดูซิว่ามันจะสุขขนาดไหนเนาะ เราจะมีความสุขมากขนาดไหนนะคะ ไหนจะมีความสงบร่มเย็นแล้ว ไหนจะมีความ ร่มรื่นความเขียวขจีของต้นไม้ต้นไม้ที่นี่เยอะมากค่ะเนี่ยค่ะในเราจะมองเห็นสนามกอล์ฟเป็นวิวสีเขียวๆไหนจะมองเห็นกรีนกอล์ฟอีกเนี่ยค่ะอุ้ยเหมาะมากค่ะเปิ้ลขอบอกเลยว่าเหมาะสำหรับการสร้างบ้านมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะถ้าบ้านท่านอยู่ตรงนี้คฤหาสน์ท่านอยู่ตรงนี้นะคะท่านก็จะมองเห็นวิวกรีนกอล์ฟเนี่ยค่ะแม่น้ำนะคะเนี่ยค่ะยิ่งสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบกีฬากอล์ฟนะคะโหจะคงจะต้องมีความสุขมากๆแน่ๆเลยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะออกจากบ้านก็ไปตีกอล์ฟตื่นเช้ามาก็เห็นบรรยากาศเงียบสงบมีเสียงนกร้องเนี่ยค่ะโหไม่ได้หาง่ายๆนะคะหาได้ที่นี่ค่ะสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะวังน้อยค่ะอำเภอวังน้อยนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะธรรมชาติสุดๆอากาศดีโอโซนดีนะคะวันนี้เปิ้ลต้องสูดเข้าเต็มปอดให้ลึกๆเลยนะคะให้เยอะๆนะคะเนี่ยค่ะรีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook นะคะเปิ้ลนักขนันนะคะเบอร์โทร 0902758309 นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube เปิ้ลนะคะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ นี่สำหรับแปลงนี้เหมาะมากๆที่จะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศของท่านนะคะ902 ตารางวานะคะติดถนนเมนหลักไปคลับเฮาส์ค่ะห่างจากคลับเฮาส์แค่300 เมตรนะคะถนนคอนกรีตไฟฟ้าน้ำประปาคูระบายน้ำพร้อมเสร็จสรรพค่ะท่านแค่มาสร้างบ้านก็ได้เลยค่ะดินก็ไม่ต้องถมแล้วนะคะปรับถมแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะเปิ้ลมารีวิวให้ดูนะคะรีบทักเปิ้ลมานะคะสำหรับท่านที่อยากมีบ้านเป็นส่วนตัวบรรยากาศดีโอโซนดีธรรมชาติเห็นวิวกรีนกอล์ฟวิวสนามกอล์ฟเห็นแต่ความเขียวขจีนะคะแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างหลังหลังบ้านนะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยค่ะท่านจะได้บ้านที่น่าอยู่และสงบร่มเย็นมีความเป็นส่วนตัวนะคะวันนี้ไปลาไปก่อนค่ะ